ฟังเสียงพี่น้อง เสียงเอียงอีก วันนี้มาตามล่าหาเสียงครับมีเสียงอื้ออยู่นี่
ชิบ
หอนว่องว่องอยู่นี่
ไปแล้ว
เสียงอะไรนะครับ เสียงแบบนี้ครับเรามาหากันครับ
ชีวิตสดดี
สวัสดีครับ
เราก็จะตามหาสิ่งนี้
ต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวอีสานใต้นะครับ วันนี้เรามาตามล่าหาเสียงนะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ วันนี้เรามาตามหาเสียงหอน วงวงวง ไม่รู้เสียงอะไรนะครับ อยู่แถวนี้แหละครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องเปิดฝาตัวนี้ออกให้หมดนะครับ เสียงหอนๆเวลาถ่ายเสียงทำงานเสียงดังนี้จะไม่มีอะไรมากมายครับ มีอยู่แค่จุดจุดเดียวเท่านั้นนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องถอดน็อตเปิดฝา ตัวสีน้ำเงินนี่ออกก่อนนะครับ มันจะอยู่ข้างล่างข้างล่าง เอาสีเห็นไหม เอาฝาสีน้ำเงินนี่ออกก่อนนะครับ สีน้ำเงินข้างบน นี่ตัวนี้เอาออกมานะครับ มันจะปิดไปอยู่ แล้วก็ เอาฝาข้างหน้าออกด้วยนะครับ ก็จะมีน็อตตามรูครับน็อต ขันแล้วก็ขยับขยับขยับ ยกซ้ายยกขวาเนี่ยออกมาแล้ว แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องเอาออกคือ กระบะหมึกนะครับ หรือว่าที่ใส่หลอดหมึกนั่นเองนะครับ มันจะมีน็อตอยู่ สองสาม ตัว ครับที่ยึดอยู่ แล้วก็ขันขันคลายๆ ไม่ต้องขันออกแค่คลายๆครับ
โทษ
แล้วก็ยกยกถอดสายฟืนสายไฟแล้วก็ยกออกเลยครับ นี่ครับเห็นไหมพอเราขายน็อตแล้วเราก็มายกออกเลยเห็นไหม ตัวนี้ยกออกได้เลยครับ ก็ถอดท่อถอดท่อแล้วก็ยกออกนะครับ มีท่ออยู่ข้างในอยู่ ส่วนที่เสียงดังก็อยู่ใต้นี้นี่ครับ นี่ที่ขาวๆเห็นไหมครับที่เสียงดังนี่กับบามือโกงไปแล้ว เนี่ยที่เสียงดังก็จะเป็นตัวนี้ครับ เลเซอร์เลเซอร์นะครับเขาเรียกเลเซอร์นะครับเนี่ย ที่เวลาถ่ายมันจะหอนดัง แต่ไม่ได้เสียนะครับ แต่มันแค่เสียงดังนะครับ รำคาญหูพูดง่ายๆดังแรงอะเหมือนเทอร์โบเจ็ตเวลาถ่ายนะครับ นี่เราถอดสายไฟให้เรียบร้อยมันก็จะมีน็อตอยู่ประมาณสักเอ่อ สี่ห้าตัว
ไปเลย
น็อตก็อยู่ตามตามรูอะไรพวกนี้ครับ เนี่ยเราถอดออกมาแล้วเห็นไหม ถอดออกมาแล้ว ก็จะเป็นหน้าตามันนี่ แล้วก็เอาตัวใหม่เข้าไป เนี่ยแล้วก็ขันน็อตหนึ่งสองสามสี่ห้าตัว ไม่ไม่รู้ว้าวๆเนี่ยแหละ ก็ขันเข้าไปเลย ครับ ไม่ใช่ขันออกขันออก ลงห้าตัวขันออกก่อน มีการถอด เอาเลเซอร์ออกนะครับนี่ขั้นตอนมัน นะครับ มันจะมีน็อต น็อตตัวนี้จะไม่เหมือนเพื่อนนะครับมันจะยาวกว่าน็อตทั่วทั่วไปนะครับแต่ก็เบอร์เดียวกันแต่มันจะยาว ยาวสักนิดนะครับ นี่ก็ขันน็อตออกพอขันน็อตออกเสร็จนะครับแล้วก็อย่าลืมสายไฟนะครับถอดออกให้หมดนะครับ เนี่ย แล้วก็ขยับขยับนี่หลุดออกมาแล้วนี่ครับเห็นไหม ออกมาแล้ว นี่เราก็ เอาของใหม่ใส่เข้าไป ในของใหม่ เนี่ย ไอเสียงนี้ไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากอะไรครับเสียงหอนวงงงเนี่ย ต้องส่งให้เขาเช็คนะครับ นี่เราก็จะใส่ใส่มันจะมีล็อกของมันอยู่นะครับมันจะมีเดือยเล็กๆมีรูอยู่มันจะดังปั๊บพอดีนะครับ แล้วก็ขันน็อตกลับเข้าไป คือมันจะแนบพอดีครับใส่เข้าไป ถ้ามันไม่แนบกับเหล็กแสดงว่ามันยังไม่ลงล็อก นะครับ นี่ก็ใส่เข้าไปครับ ที่สำคัญนะครับคือเวลาใส่เข้าไปนี่ สายไฟ แจ็คต่างๆครับอย่าลืมนะครับ ถ้าลืมเสียบยิงงานเข้าเลยครับเราต้องมารื้อใหม่อีกรอบนึงนะครับ ก็จะกลายเป็นทำงานสองรอบ นะครับเราต้องตรวจเช็คเอาอะไรใส่ก็ต้องเสียบให้หมดไม่ใช่ว่ามาค่อยเสียบทีหลังมันจะยุ่งยาก คือใส่ชิ้นไหนก่อนก็ถ้ามีแจ็คสายไฟก็เสียบไปเลยนะครับ ทำงานไปทีละชิ้นทีละชิ้นทีละอย่างนะครับ เนี่ยขันน็อตเข้าไป พอขันน็อตเสร็จหมดแล้วนะครับก็เสียบสายไฟเลย นะครับไม่ต้องรอ เนี่ยพอเสียบสายไฟเสร็จแล้วก็เอากระบะนี่กลับเข้าไปครับมันก็จะมีล็อกของมันแต่ละอย่างคืออะไรแต่ละชิ้นจะมีล็อกของมันอยู่แล้วนะครับ ใส่ให้มันลงล็อกถ้าไม่ลงล็อกมันก็จะไม่เข้าครับมันจะอยู่ปะนั้นค้ำอยู่ปะนั้น เนี่ยพอใส่ลงล็อกแล้วก็ขันน็อตกลับเข้าไปยึดให้แน่น นะครับ ถ้าเป็นพวกห้าสองสามศูนย์ ห้าสามสามห้า ห้าศูนย์หนึ่งศูนย์ เนี่ยพวกนี้เลเซอร์จะอยู่แบบอยู่ตรงนี้ครับอยู่เหมือนกันครับอยู่ที่เดียวกันนี่แหละ ถ้าพวกรุ่นเล็กนะครับเลเซอร์ก็จะอยู่อยู่ที่เดียวกัน แต่เลเซอร์จะไม่ค่อยเสียครับที่เสียก็มีแค่ แค่มันหอนเสียงดังแค่นั้น ถ้าเลเซอร์เสียเลยนี้เสียยากครับ จากที่เคย ใช้มานะเสียยาก แค่หอนอย่างเดียว เนี่ยแล้วก็ใส่แล้วก็ลอง test ดูก่อนนะครับว่ามันจะ หายไหมว่ามอเตอร์ตัวนี้ใช้ได้ปกติไหม บางทีใส่เข้าไปก็หอนเหมือนเดิม นะครับก็แสดงว่าได้เลเซอร์เสียมา เรามาลองดูว่ามัน หอนไหม นี่ครับรู้สึกว่ายังเงียบเงียบกว่าปกติเลยเงียบกว่าเดิม นะครับ มันจะเงียบ เงียบกว่าเลเซอร์อันเดิมครับ เสียงเสียงน่ารำคาญนั้นก็หายไป นะครับ นี่นะครับ ก็คือเสียงของนี่ก็คือเลเซอร์ตัวนี้ครับนี่นี่เสีย แต่ ไม่รู้ว่าจะทำได้ไหมนะให้มันไม่เสียงดัง เราก็ไม่ทำครับ เสียของเสียเวลา เนี่ยแล้วก็ประกอบกลับเข้าไปเสร็จสรรพนี่แล้วก็ให้ลูกค้าเทสอีกทีหนึ่ง เก็บของกลับบ้านนะครับ นี่นะครับ วันนี้เรามาแก้อาการเสียงดัง อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ว่า คลิปต่อไปเราจะพาไปแก้อาการอะไรนะครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการรับชมนะครับ